มีข้าวหมูแดง ในพริก วันนั้นซื้อมาไงวันเสาร์ แล้วก็กินไม่หมดก็เอาไปแช่ตู้เย็น อันนี้ข้าววันศุกร์ มีไข่ ไข่กินเหลือไปแช่ตู้เย็น รู้คุณข้าวเงินไม่เคยกินเลย อันนี้เป็นน้ำราดหมูแดง อันนี้เป็นซีอิ๊ว เจ้าเนี่ยร้านปฐมฤกษ์อยู่ซอยรางน้ำได้รับรางวัลเปิดพิสดารเนี่ย เขาให้ของตั้งเยอะแยะเลยให้พริกเยอะแยะเลย นิสัยดี เอาพริกไปอบหม้ออบลมร้อน ก็แม่ไปแช่ตู้เย็น อันนี้ก็แช่ตู้เย็นต้นหอม น้ำราดหมูแดง ราดลงไปเนี่ย พริกทอด อืม กันสัน กินข้าวกันกู้จักรพันธ์ ข้าวหมูแดง ซื้อตรงซอยรางน้ำอ่ะเนาะ เอาข้าวนี้ของพี่ น้ำราดหมูแดง อันนี้ซีอิ๊ว เขาให้เยอะเลยให้พริกไปเยอะ คนที่เป็นมืออาชีพนะ ทั้งนี้สายดีเขาไม่เหี้ยเหมือนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหี้ยนั่นหรอก เหี้ยนั่นน่ะเริ่ม มาคิดค่าน้ำค่าอะไรนี่เขาไม่คิดเห็นไหม เขาให้ตีหมด เนี่ยผักต้นหอม เนี่ยซีอิ๊วเนี่ยให้ตั้งสองถุงใหญ่ๆพริกทอดให้ตั้งเยอะ ไม่มีใครเหี้ยเหมือนอีร้านนั้นหรอก รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ ต้องดูแล ต้องอย่าให้ผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภค วันนี้เป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก ก็คือว่าอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรี เมื่อวานนี้มีพิธี ทอดกฐินหลวง แล้วอุ๊งอิ๊งไปเฝ้ารับเสด็จใช่ไหม แล้วก็เข้าเดินกระบวนไง แต่ว่าเจ้าอ่ะจะเดินบนพรมแต่คนสามัญชนอ่ะ เดินตรงพื้นข้างล่างที่มันมีปูพรม แล้วด้วยความที่เดิน เดินเร็วแบบ ก็เลยเดินล้ำขบวน พระองค์เจล และราชองครักษ์ ที่อยู่ในขบวนน่ะ ก็ออกมาขวางเลย ราชองครักษ์ทหารนั่นแหละ ใส่ชุด เครื่องแบบแบบทำพิธีอ่ะแม้ก็พูดภาษาราชาศัพท์ไม่เป็น ก็แบบมาขวางแบบ อย่างนี้เลย แต่แม้ว่านายกนายกอุ๊งอิ๊งท่านไม่มีเจตนาหรอก ท่านไม่มีเจตนาท่านเดินเร็ว วันเกิดวันปิยมหาราช นายกอุ๊งอิ๊งนะ มีความสุขมาก ตอนนั้นทำแบบนี้ เห็นนางมีความสุขมาก แต่ว่า <coughs> ทหารราชองครักษ์ก็ไม่ได้นะ เขาถวายความปลอดภัยไง แต่มองแล้วท่านไม่มีเจตนาหรอก แต่คนที่แบบว่า สลิมนะ สลิมที่ว่าไม่ชอบอุ้งอิงอ่ะ ก็ออกมาทำคลิป ด่ากันใหญ่ ทำคลิปด่ากันใหญ่ใน โลกโซเชียล หาว่าอุ้งอิง เจริญรอยตามทักษิณ แต่แม้ว่าอุ้งอิงเขาไม่ได้ตั้งใจ เดินเร็วไปหน่อย สลิมบางคนก็ด่าหยาบๆคายๆ พี่อ้อย ที่ว่าให้เงิน สิทธา ที่ ทนายตั้มอ่ะ เขามาให้ไปเป็นร้อยล้าน เขาบอกว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดจะให้ เอาลูกของสิทธามาเป็นลูกบุญธรรม ของพี่อ้อย แต่ลูกชายคนเล็กของพี่อ้อยเขาไม่ยอม เพราะว่าถ้าเป็นลูกบุญธรรมก็มีสิทธิ์ได้สมบัติ พี่อ้อยเขาไปหา สนธิลิ้มทองกุล แล้วก็ สนธิลิ้มทองกุลก็ได้ให้ ทีมงานใน สถานี ถ่ายภาพและบันทึกเสียงอะไรบันทึกไว้ทุกอย่าง ค่อยๆปล่อยออกมา แล้วบอกว่ารถเบนซ์ ปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้ ทะเบียนเพราะว่า เพราะว่ายังจ่ายไม่หมด โชว์รูมรถบอกว่ายังจ่ายไม่หมด แล้วก็ เจ๊หนึ่งบางปูบอกจ่ายไปสิบล้าน ถ้าทนาย เรื่องของผัวเมีย ด่ากันอะไรกับผัวเขา แล้วเจ๊หนึ่งบอกไม่มันล้มละลายก็กูล้มละลาย แล้ววันนี้ แซน ก็ออกมาแถลงข่าว นักผู้สื่อข่าวออกมาแถลงข่าว ปอก็ออกมา ปอ ตอนนั้นน่ะ มีคดี เขาโทรมาหาแม่ อายุน้อยร้อยล้านโทรเข้ามาก่อนแล้วก็ให้ปอคุยกับแม่ แม่เป็นทนายที่ดีแม่ไม่ซีซัวไปหลอกคน แม่ก็บอกปอไปก็บอกแม่ครับ ผมอยากจะ ไปกินข้าวกับแม่บอกอย่าพึ่งเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ปอต้องทำก็คือไปหาพยานหลักฐานสู้ในศาล คดีประมาท ทำให้คนเสียชีวิตอ่ะศาลมักจะรอลงอาญา ศาลไม่เอาคนไปติดคุกหรอก นะก็เราก็ไปหาพยานหลักฐานสู้แล้วก็เยียวยา ผู้เสียหายทายาทกับผู้เสียหายอ่ะนะ แล้วเดี๋ยวไว้คดีสิ้นสุดแล้วค่อยมาชวนแม่ไปกินข้าวตอนนี้แม่ยังไปกินข้าวไม่ได้หรอก แม่บอกเขาไปตรงๆแบบนี้ แล้ววันนั้นที่แม่จะไป ไปซื้อรถเบนซ์ไง แล้วเราก็ ดูดู เราก็จำเขาไม่ได้ ปรากฏว่าไปดูปุ๊บเป็นโชว์รูมของเขาเอง เขาก็เล่าให้แม่ฟังแม่ครับ วันนั้นที่ผมโทรหาแม่แล้วแม่พูดปุ๊บแบบ ผมสบายใจมาก ที่แม่สอนผมว่าอย่าไปฟ้องใครเลยอย่าไปทะเลาะกับสื่อ อย่าไปฟ้องทนายต่างๆไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอก เราก็รวยเป็นพันล้านบอกแม่ยังไม่ถึงบอกนั่นแหละ ไม่ต้องไปก่อศัตรูและช่างเขา ไม่ต้องไปมีศัตรูไม่ต้องไปฟ้องร้องใคร นักข่าวก็ไม่ต้องฟ้อง เรารวยแล้วแต่ให้คนอื่นเขารวยบ้าง บางทีนักข่าวก็ต้องหาข่าว มันยังไม่มีข่าวจะออก เขามีสัญญากับกสทชไง แล้วต้องทำข่าววันหนึ่งอ่ะให้ได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง แม่บอกเขาบอกพอดีมันเป็นแตงโมตายเนาะ ถ้ามันประชาชนธรรมดาเขาไม่สนใจหรอก เพราะแตงโมนิดาก็เป็น นางเอกอันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกัน แม่บอกเขาแบบนี้ เราบอกกับคุณแม่ที่แม่สอนผมทุกอย่าง เห็นไหม คดีก็เป็นไปแบบที่แม่คาดการณ์ ก็รอลงอาญา ปรับ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินมากมาย แล้วเครียดมากมาย ทนายอ่ะ บางคนนะไม่ให้ทั้งหมด ชอบปั่น ให้ลูกความตกใจ แต่ได้มีคนไปจ้าง จะได้ เก็บค่าว่าความได้แพงๆ เหมือนเจ๊หนึ่งบางปูอ่ะ ให้ทีตั้งสิบล้าน ทนายไม่ได้เก่งหรือวิเศษวิโส ที่จะทำให้ใครชนะ ได้ มันอยู่ที่ ข้อเท็จจริง อยู่ที่ข้อเท็จจริง แพนเนล อัจฉริยะบอกว่าตำรวจกำลังจะออกหมายจับทนายตั้ม คดีของทนายตั้มไม่ได้ ร้ายแรง คืนเงินเขาก็จบ ขอโทษเขาคืนเงินเขาก็จบ แล้วเขาก็มีพระคุณน่ะพี่อ้อย เคยคบกันมาแบบ ก็มีพระคุณน่ะ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด อย่าโกรธแม่ลีน่าเลย สิทธาเบี้ยบังเกิดคือทนายในรุ่นของฉันที่ฉันเป็นประธานรุ่น ฉันเป็นประธานรุ่น เป็นผู้หญิงที่ ในรอบสามสิบกว่าปีได้เป็นประธานรุ่นคนเดียว ไม่ได้ไม่ต้องน่าหนักใจเลยเพราะว่าคดีมันเป็นคดีฉ้อโกงธรรมดา แล้วก็ เราก็คืนเขาก็จบ ขอโทษเขาคืนเขาก็จบ แต่ถ้าไม่มี เราไปซื้อบ้านหรูไปหมดแล้วตกแต่งไปแล้ว ก็ยกบ้านนั้นให้พี่ให้พี่อ้อยเขาไปโอนให้เขาก็จบ มองแล้วพี่อ้อยเป็นคนใจบุญ เขายังแบบ รักษาหน้าตาไม่ออกมาแฉออกมาอะไรเนาะ เชื่อแม่ลีน่านะ ทนายตั้ม อันนี้ด้วยความหวังดี เพราะแม่ลีน่าเนี่ยไม่เคยที่จะ เป็นทนายที่แบบผิวแสงหรือว่าทนายที่แบบ ปั่น เราพูดไปตามตัวบทกฎหมาย หลายคนที่ฉันแนะนำแล้วเขาสบายใจ อย่างปอ คดีแตงโม เขาก็สบายใจ อายุน้อยร้อยล้านเป็นคนแนะนำเขาโทรมาหาแม่ พอแม่พูดบอกไม่เป็นไรหรอก ประมาททำให้คนตายอ่ะโทษ ศาลท่านรอลงอาญาหมดท่านไม่เอาคนดีๆไปติดคุกหรอกคุกมันล้น <coughs> ติดออกมาก็ เหี้ยกว่าเดิม เพราะนั้นสิทธาก็ โทรไปหาพี่อ้อยเขาเขาอยู่ประเทศไทยแล้วนี่ กราบขอโทษเขา แล้วก็ถ้าเงินเราซื้อบ้านไปหมดก็บอกงั้นยกบ้านนั้นให้พี่อ้อยเขา โอนเป็นของเขาแล้วเขาจะไปขายจะไปอะไรก็เรื่องของเขา <coughs> เพราะบ้านหลงอย่างนั้นมันก็ขายง่ายมันขายไม่ยาก แล้วพี่อ้อยเขาก็มีลูก มาอยู่ประเทศไทย